สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการอาจารย์หม่า Worldwide
ก็สำหรับรายการนี้นะวัตถุประสงค์ของรายการก็คือการประชาสัมพันธ์กิจกรรมข่าวสารนะครับถ้าไม่มีอะไรประชาสัมพันธ์เราก็จะพูดถึงเรื่องประสบการณ์ในการ เดินทางที่เป็น worldwide ของท่านอาจารย์กับ
อืม
ความรู้ต่างๆนะ
ค่ะ
แต่ช่วงนี้ก็ยังมีกิจกรรมนะหลังจากจบงานร้อยวันท่านอาจารย์ไปนะครับเราก็ยังมี plan กิจกรรมต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะครับเอาใกล้สุดเลยนะใกล้สุดเลยที่จะมีขึ้นนี่ก็คือเดือนสิงหา
อืม
สิบเอ็ดสิงหาวันแม่นะครับ
ค่ะ
ที่ Wonder Mountain Resort นะครับ อ่ารีสอร์ทของจุ้มบ้านภูเขาเนี่ยก็จะมีกิจกรรมดีๆนะร่วมกับการท่องเที่ยวสระบุรี มีดนตรีนะเดี๋ยวรุ่นสมัยป๋าเลยล่ะ
รำลึกถึงวันวาน
เออรำลึกถึงวันวาน
ยุคแปดสิบ เก้าสิบ นะ ถ้าอายุไล่ๆกันก็ต้องรู้จักนะคะ
อืม
จากบทเพลงหนึ่งเดียวคนนี้
อ่า
เออ
พี่ปุ๊
พี่ปุ๊อัญชลีนะเป็นหัวหอก
นะ
แม็กอินทอชพร้อมครับ Forever พร้อมครับ วงฟลอย พร้อมครับคุณคาพร้อมครับ The Innocent พร้อมครับ Royal Fly พร้อมมากๆครับ
เพียงครั้งเดียวที่ประสบพบตัวเธอ ฉัน ละเมอ
The Palace and the Original พร้อมแล้วครับ
เดี๋ยวก่อน ยังไม่พร้อมยังขาดอีกคนนึง
จากบทเพลงหนึ่งเดียวคนนี้
ขุนทัพเรื่องน้ำมงคลเก่งไกรชักกันเก่งกาจชาติขุนพล ทุกคนระบือลือไป
จะจัดคอนเสิร์ตนะครับยิ่งใหญ่เลยที่บริเวณปีกจักรจันทร์นะครับแล้วก็งานนี้เนี่ยเขาบอกอย่างชื่อบอกนะแคมป์คอนเสิร์ตสามารถมีบริเวณที่กางเต็นท์ได้ด้วยนะเออ
อืม อืม อ๋อกางเต็นท์ได้ฟังไปด้วยนอนไปด้วย
ดูดู เอออินเสร็จและ นอนต่อเลย
<laughs> เออ นะ
นะครับติดต่อมาได้นะครับที่รีสอร์ทฮวงจุ้ยบ้านภูเขาเนาะ
อืม
อ่ะอันนี้ก็เป็นกิจกรรมดีๆที่ทางรีสอร์ทจัดให้นะครับร่วมกับเนี่ยแหละการท่องเที่ยวสระบุรี
ค่ะ ค่ะ
นะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมดีๆที่มีนะ
อืม
ไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี อาจารย์หรือว่าเป็นแขกภายนอกก็เข้ามาได้นะครับถ้ามีหัวใจรักเสียงเพลงอย่างป๋านี่เป็นอะไรนะเขาเรียกอะไรนะเป็นเป็นเป็นบลิงใช่ไหม
อะไร
บริงบริงสมัยนี้เหรอ
เออ เออเป็นบลิงใช่ไหมอะไรนะเป็น เอฟ ซี อ่ะ
อ่าอ่าแล้วแหละแล้วแหละ
เป็นลิซ่านี่เขาเรียกอะไรนะ
ก็บลิงนะ
ลิสไง
เออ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 นั่นแหละ
อ๋อลิสอ๋อ
อ๋อ นั่นแหละก็เป็นแฟนคลับ
อ่าแล้
เออเป็น
แต่ว่าอยู่ที่
วจะเป็นอะไร
แฟนคลับอืม
ว่าเราเราอยู่ด้อมเขา
ลิส อ่า
เออเออเออ
ไหม
ด้อมใครใช่ไหม
เออใช่ใช่ใช่เออ
เออเข้าด้อมไป
เออ โอ้โห
บี บี เอ็ม
เออบีบีมนะเอาละไม่เป็นไรอันนี้ก็
เออ เบบี้มอนสเตอร์
ก็ก็ก็มา
อืม
ชมกันนะครับอันนี้ประชาสัมพันธ์กิจกรรมและส่วนกิจกรรมที่สองนะครับก็มาช่วง
ถ้า ถ้าถ้าป๋าเป็นถ้าป๋าเป็นด้อม Baby Bouncer นี่คือ <laughs> จะดู
อ้าวแหม
เป็นแล้วเข้าแล้วย้ายด้อมแล้ว
เออเออเออนะอะไรชิกิต้าใช่ไหม
ชิคาต้า
เอ้
นี่เขาเขาจะไม่ได้เรียกลุงนะเขาจะเรียกปู่
ย อะโอป้า
โอป้า
โอป้า
เป็นว่าป่ะเออได้
แกรนโอป้า
โอ้ยโอจริงๆไม่ได้
เออ
เออไม่ได้โอเกาหลีนะโออังกฤษเลย
เออ
เออ เป็นป้าแก่ๆนะส่วนถัดไปนะก็จะเป็นกิจกรรมอันนี้งานงานบุญงานบุญ
โอ้ป่า
อืม
นะครับก็
ทัวร์บุญ
ทัวร์บุญก็คือตามรอยอ่าท่านอาจารย์หมานะครับไปทำบุญก็สืบเนื่องด้วยจากงานร้อยวันนี่แหละอ่ะเดี๋ยวคุณก้อยเล่าให้ฟัง
ค่ะ เอาเอาอย่างนี้ สืบสืบเนื่องจากงานร้อยวันนะคะเราก็นิมนต์ตุ๊ลุงมาใช่ไหมเราก็เรียกตุ๊ลุงตุ๊ลุงตลอดเลยตกลง
อืม อ่าเจ้าคุณศรี
ยศท่านคืออะไร
ท่านเป็นเจ้าคุณ
เจ้าคุณศรีธรรมโสพล
นะอ่าเจ้าคุณ พระศรีธรรมโสพล
อ๋อ
พระ
ค่ะพระศรีธรรมโสพลนะคือ
อ่าเป็นเจ้าคุณนั่นแหละเป็นปริญญาเก้าประโยคนะครับเป็นท่านเจ้าคุณ
ค่ะ เออท่านเก่งมากนะค่ะและท่านก็เป็นรองเป็นรอง
เป็น รอง เจ้าคณะจังหวัด
และเป็น
ลำพูน
รองเจ้าอาวาสวัดพระธาตุหริภุญชัยด้วยนะคะ
วัดพระธาตุหริภุญชัยใช่ครับ
เรานิมนต์มาแล้วท่านก็มาอยู่กับเราเนี่ยตั้งสามวันเนอะค่ะ
ใช่ใช่ตั้งแต่สิบสิบสองสิบสามสิบสี่เนี่ย
สามคืนสามคืนนะ ค่ะทีนี้ เอ่อ คุยกันว่า ท่านก็
ตอนแรกเราว่าอยากไปก็ก็ก็
เราอยากไปเราอยากคุณหมอเนี่ยอยากจะไปพระธาตุเมืองลี้อีกครั้งหนึ่งพระธาตุศรีเวียงชัยนะคะ
อ่า อ่า
คือเป็นพระธาตุองค์ใหญ่แล้วก็สง่างามและมีพลังมากนะ
สง่างามใช่ใช่
ท่านก็เลยบอกว่าเอ้ย ไหนๆจะไปเดือนหน้าแล้วเนี่ยก็ไปยี่สิบห้าสิงหาสิ
เออเราก็
วันเกิดอาตมาเองนะ
เออเราก็เอ๊ะมีอะไรสำคัญนะเขาบอกอ๋อวันเกิด
เออใช่ท่านก็บอกว่าท่านจะเลี้ยงเพลแล้วก็ตักบาตรทำบุญพระทั้งวัดนะคะพระเนรทั้งวัดทุกปีท่านจะทำแบบนี้
ใช่ โดยเป็นปกติเนี่ย อ่าทุกปีท่านก็ทำนะเลี้ยง
อืม ค่ะ
ใส่บาตรพระ
ค่ะ
เณรที่วัดพระธาตุหริภุญชัยทั้งหมดทุกทุกรูปนะครับแล้วก็ทำบุญเลี้ยงเพลกันนะครับ
ทั้งหมด อืม ค่ะ ใช่ ทีนี้ในเมื่อเป็นวันที่ยี่สิบห้าสิงหาเนี่ยก็เป็นวันอาทิตย์อยู่แล้วนะคะเราก็เลยอ๋อในเมื่อตุ๊ลุงเอ่ยปากเราก็ต้องไปสิครับนะคะใช
อ่า เออ ไปไปสนองสนองคุณนะ
่ แต่ในเมื่อเราไปแล้วเนี่ยเราก็ไปให้คุ้มนะคะเพราะว่าเมืองลี้ก็อยู่ที่ลำพูนเช่นเดียวกันนะเราก็ไปทีเดียวให้ได้หลายอย่างเราก็เลย
อืม อ่า จะจัดทัวร์นะจะ
กับคุณหมอวางแผนกันว่าคราวนี้เราก็จะจัดทัวร์ไปรถทัวร์นี่แหละนะ
เออเอาลูกศิษย์ท่านอาจารย์ไปด้วยขนไปใครอยากไปร่วมกิจกรรมนี้นะครับ
อืม ค่ะ ก็เดี๋ยวเราค่อยได้รายละเอียดมาแล้วเราจะเปิดให้ลงชื่อนะคะซึ่งเราจะบอกไปในทางเราก็จะโพสต์ทางไลน์
อ่ะ เอาคร่าวๆว่าไปลางานมาเลยวันศุกร์หนึ่งวันวันที่ยี่สิบสามนะครับ
นั่นแหละแต่ตอนนี้ก็คือ ศุกร์ยี่สิบสาม
อ่าเราจะเดินทาง
เสาร์ยี่สิบสี่และอาทิตย์ที่ยี่สิบห้าเราจะเดินทางเช้าวันศุกร์ที่ยี่สิบสามนะคะเพื่อที่จะไปแวะห่มผ้าพระนอนก่อนนะคะ
อ่า อ่า แล้วก็ อ่าก็พระนอนนี่ก็หลวงพ่อที่มา
วัดขุนอินทประมูล
ที่หลวงพ่อที่เมตตามางานร้อยวันท่านอาจารย์นะครับ
ค่ะ พระครูวิเศษชัยวัฒน์นะคะหลวงพ่อเสวย
อ่าหลวงพ่อเสวย นะ
ท่าน เป็นผู้ดูแลอยู่นะรักษาการเจ้าอาวาสอยู่แล้วก็พระนอนองค์ใหญ่สวยงามมาก
เออ ใช่ใช่ใช่
เราควรจะได้มีโอกาสไปห่มผ้าสักครั้งหนึ่งนะคะ
อ่ะ การห่มผ้าพระนี่ก็คล้ายๆการไปห่มผ้า
ค่ะ พระธาตุเจดีย์
พระธาตุเจดีย์เหมือนกันนะครับ
อืม
ก็ได้เรื่องบุญบารมีในการปกป้องคุ้มครองนะปัดเป่าสิ่งไม่ดี
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราก็จะจัดการเตรียมผ้าเตรียมอะไรไปแล้วก็ไปทำพิธีกันสวด
อ่า
แล้วก็ห่มผ้ากันให้เป็นเรื่องเป็นราว
และโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ คนที่เกิดวันอังคารนะ
อืม
ถือว่าก็เป็นพระประจำวันนะคะได้ไปกราบก็ดีเช่นเดียวกันเนาะค่ะ
อืม อืม อืม
ถือว่าเป็นการบูชาเทพเทวารักษาตัวอย่างหนึ่งนะคะอ่ะหลังจาก
อ่ะ
หลังจากนั้นไปแล้วนะคะหมุดหมายต่อไปเราก็จะต้องไปแวะกราบพระธาตุลำปางหลวง
อืม
สำคัญมากนะพระธาตุลำปางหลวงก็เป็นอีกองค์หนึ่งที่ถือว่าศักดิ์สิทธิ์และ
อืม อืม
เป็นพระธาตุประจำปีวัว
อืมอ่าอ่าอ่า
ใช่ไหมคะ พระธาตุประจำปีฉลูนะคะใครที่เกิดปีฉลูงานนี้อย่าพลาดนะไปด้วยกันนะคะ
อืมอืม
หลังจากนั้นก็เข้าลำพูนเราจะนอนที่ลำพูนนะคะเราจะพักที่ลำพูนเพราะว่า
อืม อ่าหนึ่งวันก่อน
ใกล้ๆเลยนะในพื้นที่ลำพูนเนี่ยเราก็จะไปให้
เออ
เอาให้ทะลุปลุกโปร่งกันไปนะคะ
อ่ะนะกินอาหารเหนือ
ใช่กินอาหารเหนือกันนะ
ร้านอร่อย
เออ
นะนี่
ถูกต้องถูกต้องนะคะ
การันตีโดยท่านเจ้า
ซอยจุ
เอ่อ
ข้าว
ถูกต้อง
ไม่ซอยจุ
ซอยข้าวซอย
ค่ะ
อะไรนะ <laughs> ซอยจุ
เอ้ยอาหารเหนือมีหลายอย่างนะ
อ่า
อ่าแหนมทอด
คะ เออโอ้แหนมทอดนี่อร่อยจริงนะ
ใช่
อ่าไอไอติมไอติมทอด
อ่ะ ใช่ค่ะ อืม
อืม
อ่ะพักที่ลำพูนเช้าวันเสาร์มุ่งหน้าไปเลยลี้
เออหนึ่งวันอะเต็มเต็ม
หนึ่งวันนะคะไป
แล้วมันไกลมาก
ไปดีแล้วแหมคุณหมอคุณคุณหมออุตส่าห์ส่งเสียงมาว่า ไม่ไกลอย่างที่คิดค่ะนะคะตอนแรกโดนขู่ไว้ไงสามชั่วโมงสองชั่วโมงครึ่งนะจากเชียงใหม่เป็นอย่างน้อยแต่พอไปถึงลำพูนแล้วก็ประมาณชั่วโมงครึ่งชั่วโมงสี่สิบห้านาทีนะคะ
อืมอืมเนี่ย ประมาณนั้นประมาณนั้น อ่า สวยงามสวยงามเป็นเมืองที่เป็นชาวพุทธนะแต่ว่าไม่ใช่เป็นคนไทย
คือ
คนส่วนใหญ่เป็นชาติพันธุ์
ตาม ตามประวัติเนี่ยตามประวัติเนี่ยก็คือ
อืม
เจ้าหญิง เมืองเมื่อเมื่อก่อนเนี่ยจะเป็นเวียงแสน
อืม อืม
ใช่ไหมคะเชียงแสน
อืม
ก็หนีภัยสงคราม
เชียงแสนล้านช้างอืม
แถวแถวนั้นละละแวกแถวนั้นละอ่ะ ลี้ภัยมา
อืม
หนีมาลี้ภัยสงคราม แล้วก็สัตว์พาหนะเนี่ยก็ไปล้มตรงนั้นนะคะไปล้มตรงนั้น
อ่าช้างช้างมาเนี่ยก็มา
อืม ทีนี้
ตรงที่ช้างล้มนี่ก็กลายเป็นพระธาตุดวงเดียว
เออช้างล้มกลายเป็นพระธาตุดวงเดียวอืม
อ่า
แล้วก็มีพระธาตุห้าดวงพระธาตุห้าดวงนี่ไงนะป๋าไปมาแล้วอ่ะ
พระธาตุดวงก็เป็นหยดน้ำจากอ่ามือพระพุทธ
มือ อ๋อ
ขึ้นมาแล้วแบบ
อ่า
อ๋อโอเค
นั่นแหละจากการล้างล้างพระบาทของ
ล้างล้างล้างพระล้างพระหัตถ์สิ
สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าอ่าล้างหัตถ์ เออโทษทีนะคนละที่เลยนะ
ล้างพระบาท
ไอ้นี่ไม่ใช่ล้างล้างมือก่อนฉันก่อนฉัน
ล้างมือ ก่อนฉัน
เออ
ล้างมือแล้วก็น้ำหยดมาเป็นจุดห้าหยด
เออ เออนั่นแหละ
นะคะเป็นพระธาตุห้าดวงนะคะพระธาตุห้าดวง
เออห้าดวง อันนั้นก็เราก็จะไปไปกราบแล้วก็มีโอกาสก็จะห่มผ้าเหมือนกัน
ค่ะ ทีนี้ เมืองลี้เนี่ยก็มีประวัติยาวนานกว่าเมืองหริภุญชัยนะคะกว่าเมืองลำพูน
อืม อืม
ยาวนานกว่ามากเลยเป็นเมืองเก่าเมืองแก่เมืองดั้งเดิมเลยนะคะ
อืม แล้วก็
ก็สร้างเมืองตรงนั้นก็เลยกลายเป็นชื่อว่าเมืองลี้นะแล้วก็เลยลี้จริงนะไกล
อืม
ไกลนะ
นั่นแหละ
แหมส่งเสียงขนาดนี้อ่ะ
แล้วก็
ส่วนพระธาตุศรีเวียงชัยเกิดขึ้นมาได้ไงคะ
โอ้ก็เป็นกุศลเป็นความตั้งใจของ ครูบาชัยชัยวงศาเออ
ชัยวงศากับครูยาครูบาอภิชัยขาวปี
เออก็ประมาณนั้นแหละแล้วก็ชาวบ้านเขาช่วยกันสร้างใหญ่มากนะบอกว่าใหญ่แบบ
มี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 เสด็จมามีพระธาตุเสด็จมาใช่ไหมคะ
อ่ามีมีแหละมันก็ตามตำนานแหละแล้วมีข้าวของสำคัญอะไรเยอะแยะหมดเลย
อ่าถูก
นี่ก็ครูบานี่ก็เป็นเหมือนคนคนชาวเขาเขานับถือเป็นเทพเจ้านะ
อืมอืม
ถ้าเราดูเหมือนมหาราชที่เวลาเดินเขาจะเดินบนมือนะหมายถึงว่า
หนังหนังอินเดียหนังอินเดียนะคะเราไปดูมา
หนังอินเดียนี่เนี่ย เวลาพระอย่างเงี้ย
ผู้นำสูงสุดทางศาสนาของเขาอะ
เออเขาจะเดินบนบนมือไปลอง
เขาเอาเอามือรอง พวกศรัทธาศาศาสนิกชนทั้งหลายเขาเอามือรองแล้วให้
เออแต่ของ
เดินบนมือ
ของครูบาเนี่ยนอนให้เหยียบหลัง
โอ
เป็นทางยาวเวลาทำบุญ
้ โอ้ฮะ
แล้วคนพวกนี้พอหมดหน้าหน้านาหน้าหน้าทำธุระเขาแล้วนะเขาก็จะมาอยู่ที่วัดช่วยครูบาสร้างวัด
อืม
ด้วยความศรัทธามากแล้วก็
อ๋อ ค่ะ
เนี่ยแหละเปลี่ยนจากให้ชาวบ้านนับถือผีมานับถือพุทธได้แล้วก็ชาวบ้านแถวนั้นก็แบบเคร่งครัดมาก
อืม
จนบางครอบครัวเขายังกินมังสวิรัติส่วนใหญ่ในครอบครัวนั้นน่ะก็ยังกินคือเมื่อก่อนนี่กินหมดเลย
ทุกวัน กินกันทั้งหมู่บ้าน
กิน
กินทั้ง
เลย
มังสวิรัติทั้งหมู่บ้าน
หมู่บ้านเลย เออแล้วก็ทุกวัน
อืม
แล้วก็มีรุ่นใหม่นี่ก็พอพอสังคมมันเปลี่ยนไปใช่ไหมเขาก็จะเหลือแต่ว่าเด็กหนุ่มสาวก็จะกินเฉพาะวันพระ
อืม
แต่ก็ยังมีมีมีการทำบุญเออ
พ่อแม่รุ่นใหญ่ๆก็ยัง
เออแต่ว่ามีการเหมือนที่เราเห็นที่ที่พระปฐมเจดีย์เย็นเช้าเย็นเขาก็จะมาสักการะ
กินมังสวิรัติอยู่
ถูกต้อง
มาช่วยกันทำความสะอาด
เหมือนเมืองฟ้าเมืองสวรรค์
นี่นี่
อืม
ที่มีแต่งาน
นี่ นี่เป็นสาเหตุว่าทำไมพระธาตุศรีเวียงชัยเนี่ยถึงมีความศักดิ์สิทธิ์มาก
เออแล้วก็สวยงาม
เพราะว่าพลังแห่งศรัทธาแล้วก็การสวดมนต์เช้าเย็นของคนทั้งหมู่บ้านเนี่ย
อืม
ก็เลยทำให้พลังยิ่งใหญ่แล้วก็เทวดาอนุโมทนาสาธุมากนะคะ
อ่า ก็เนี่ยก็เดี๋ยวเราก็จะหาทางติดต่อประสานงานไปให้ได้ห่มผ้า
อืม
เหมือนกันหมดเลยนะ
พระธาตุศรีเวียงชัยรวมทั้งพระธาตุดวงเดียวกับธาตุดวงเลยเหรอคะ
อ่าใช่ อ่าได้ได้ก็เดี๋ยวถามอะไรไหนๆไปแล้วไง
ด้วย
ค่ะไปให้คุ้มก็
ก็ จัดการให้มันคุ้ม
ใกล้ๆกันทั้งหมดเลยนะ
เลยแล้วก็ไปกราบนั่นนะต้นกำเนิดของสี่หูห้าตาหรือว่าพระอินทร์แปลงเนี่ย
อื
อ่าที่วัดพระบาทห้วยต้ม
ม ค่ะวัดพระบาทห้วยต้ม
กินถ่าน
อ่า
เราก็จะแวะไปด้วยนะคะ
ใช่ใช่ใช่ก็มันอยู่ติดกันแหละมันอยู่ติดกับพระธาตุนั่นแหละ
วัดวัดพระบาท วัดเดี๋ยว วัดวัดพระบาทห้วยต้มเนี่ยเอ่อครูบาของครูบาอะไรคะ
นะก็ครูบาพิชัย
ของครูบา อภิชัยขาว
ใช่
เออ
ปรีนี่ใช่ไหมคะ
ใช่อยู่ทั้งหมด
ไอ้ครูบาชัยครูบาชัย
ค่ะ ฮะ ครูบาชัย
เออ
ท่านช่วยกันสร้างทั้งหมด
อ๋อโอเค
ก็อยู่แถว
สามสามรูปใช่ไหมคะ
ใช่คือเขาเขาก็เขาหมู่บ้านนี่เขาจะยกไปช่วยไง
อ๋อ
วัดวัดนี้มีงานเขาก็จะไปกันวัดนี้มีงาน
โอเค ไปทั้งหมู่บ้าน
อ่าวัดผาหนามมีงานเขาก็จะมาช่วยกัน
อื
นี่ก็แยกไปแต่ว่าก็เนี่ยเป็นรุ่นรุ่นไล่ๆกันนะ
ม สามครูบาเหมือนสามเทพเจ้าเลย
เออ
อ่ะเพราะฉะนั้นนะคะจริงๆแล้วคือบอกเลยว่าทริปนี้นะไม่ไม่ควรพลาดจริงๆนะคะ
เนี่ยก็ อ่า เสร็จแล้วก็วันก่อนกลับเราก็วันอาทิตย์เราก็ไปทำบุญ
ส่วนวันเช้าวันอาทิตย์เราก็จะไปทำบุญที่วัดพระธาตุหริภุญชัยแน่นอนค่ะ
อ่ะ ห่มผ้าพระธาตุ
ทำบุญตักบาตรเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวเราอาจจะแจ้งว่าจำนวนพระมีเท่าไหร่หรือจริงๆแล้วคุณอยากจะเตรียมอะไรเท่าไหร่ก็แล้วแต่นะ
อืมอืม
ค่ะ
เอาที่สะดวกนะคะแล้วก็ ถือโอกาสห่มผ้าพระธาตุหริภุญชัยด้วยนะคะก็ถือเป็นพระธาตุองค์สำคัญมาก
เออ นะ ตรงนั้นนะที่ที่ ที่ท่านอาจารย์ไพศาลบอกว่าเทวดาแรง
อืม
ค่ะ
อ่าเทวดา
พระธาตุศรีเวียงชัยก็เหมือนกันพระธาตุศรีเวียงชัยก็ก็แรงนะคะ
เออ อ่านี่ก็แล้วก็ก่อนกลับก็จะแวะเชียงใหม่นิดหน่อย
ค่ะ
ไป
อืม
อ่าไหว้พระพุทธบาทที่วัด
ดอยสะเก็ด
ดอยสะเก็ดนะครับซึ่งเป็น
วัดพระธาตุดอยสะเก็ดเพราะว่าเพราะว่าที่ดอยสะเก็ดเนี่ยก็มีพระธาตุเหมือนกันนะคะ
อันนี้ก็ อ่า
องค์องค์ปัจจุบันเนี่ยทำครอบเจดีย์องค์เล็กดั้งเดิมไว้นะคะ
อ่า โยนก
อ่า
ค่ะ
สมัยโยนกใช่เป็นเหลี่ยมมุมแล้วเดี๋ยวเราอาจจะดูกันว่าเราจะสามารถเข้าไปห่มข้างในได้ไหมองค์องค์ข้างในได้ไหม
ได้ ก็อาจจะมีอันนี้คือทั้งหมดเนี่ยนะเกิดขึ้นจากการที่เราตามท่านอาจารย์ไปทำบุญทั้งหมดเลย
อืม
วันนั้นที่เราไปทำบุญเหตุผลที่เรารู้ว่าที่ดอยสะเก็ดมีพระธาตุเอ้ยมีพระรอยพระบาทใช่ไหมก็ตอนที่เราไปวัด
เอ่อราชโอรสา
ราชโอรสโอสาเออ
ใช่ราชโอรสาราม
แล้ว แล้วก็พระที่ท่านอาจารย์ไปทำบุญให้เนี่ยท่านเป็นประธานสงฆ์
เจ้าอาวาส อืม
ที่สร้าง ครอบ
สร้างมณฑปครอบรอยพระบาทนี้รอยพระพุทธบาทนี้นะคะซึ่ง
พระพุทธบาทอ่า อ่า เนี่ยเราก็ยังไปร่วมทำบุญกันอยู่เลย
รอยพระพุทธบาทนี้ไม่ได้เหมือนรอยพระพุทธบาทจำลองใดๆนะคะแต่จะเป็นรอยพระบาทซึ่งเหมือน เท้าของคนจริงๆแล้วก็ประทับลงไปในรอยหินนะคะในก้อนหินก้อนหนึ่งซึ่งอยู่บนยอดเขานะ
ค่ะ
อืม
แล้วมีคนบังเอิญไปพบนะคะ
อืม
เป็นรอยเห็นชัดมากดิฉันไปกราบแล้วคือ มันน่าทึ่งมากคุณแล้ว
เป็นความอัศจรรย์
เห็นเห็นแล้ว
เออ
เห็นแล้วคือเกิดปิติขึ้นมาโดยทันทีเลยนะคะเป็นความอัศจรรย์จริงๆแล้วก็
อ่า แล้วเขาก็
เราจะได้ไปรู้สึกเขาจะบูชาดอกบัวนะ
อ่าแล้วเขาก็มีเดี๋ยวนี้เขาทำเป็นที่ชมทิวทัศน์นะเหมือนกระจกเดินอ้อมออกไปไปชมวิวบรรยากาศ
ค่ะบูชาดอกไม้ ค่ะ ก็งามมาก
อืม
งามมากเหมือนกันนะ
นะ อ่าอันนี้ก็ประมาณนี้โปรแกรมคร่าวๆนะรายละเอียดเดี๋ยวลงไปให้ใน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 ส่วนของ อ่าปักหมุดหมายไว้นะ
ค่าใช้จ่ายหรือว่าใดๆอื่นใดนะคะส่วนก็ถ้าจะมีลูกศิษย์บางส่วนที่อยู่ทางเมืองเหนืออยู่แล้วจะไปสมทบกันวันเสาร์ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันนะคะ
อ่ะ อ่ะ เราคุยกันนะอันนั้นก็เป็นส่วนเพิ่มเติมไปนะก็นี่แหละเราก็ตั้งใจเอาไปแบบสบายนะทัวร์คนแก่
ค่ะ ค่อยค่อยไปเฮ้ยไม่ใช่ทัวร์ผู้แสวงบุญ
นั่งรถบัส เออนั่งรถทัวร์ไปนั่งรถทัวร์ไป
ทางเหนือ อันนี้เราเรียกว่าเราซ้อมนะคะเดือนสิงหาเนี่ยเราซ้อมวิ่งไปแค่แค่
เออ
เชียงใหม่เนี่ยนะ
เออเออ
อ่ะแค่ลำพูนเนี่ย
เออ
เจ็ดแปดร้อยกิโลเนี่ยจิ๊บจิ๊บจิ๋วจิ๋วนะคะของจริงที่เราจะนั่งรถกันนานๆนะ
อืม
ก็นู่นเลยนะคะกุมภา
อ่าอ่าเดี๋ยว
ประมาณวันที่
ยี่สิบห้า แล้ว เดี๋ยวรายละเอียดเรามาคุยกันอีกทีนึงนะอ่ะ
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็ประชาสัมพันธ์สองกิจกรรมหลักๆที่จะเกิดขึ้นในเดือนสิงหาคมให้ทุกท่าน ได้รับทราบก่อน
อ่ะวันนี้พอแค่นี้ลาก่อนเลยสวัสดีค่ะ
เราลาไปก่อนใช่ใช่ ครับ